แตรมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาประกอบโต๊ะที่ซื้อจากโฮมโปรนะ มีอุปกรณ์ก็คือสว่าน ไขควง แล้วก็คัตเตอร์ อีกอย่างหนึ่งค้อนนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่รูปมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเค ขั้นตอนแรก unbox ออกมานะครับ เราก็จะเห็น part ไม้เนาะ ไม้แบบนี้มันน่าจะเป็น ไม้ที่อาบน้ำยามานะครับ กันปลวกกันมอดนะ คุณภาพของไม้ผมว่าดู โอเคครับ นี่เป็น part ทั้งหมดนะ ที่เราแกะออกมาดู เดี๋ยวจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็มี ไม้ มันมี number เรียงอยู่ครับ แล้วก็มีพวกน็อตพวกอะไรนี่ อันนี้คือแบบมันเนาะ ครับ นี่คือหน้าตาของแบบเนาะ น่าจะประกอบได้ นี่คือ part ที่เขาให้มา part ก็หน้าตาโอเคนะครับ ครับ part ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่มีมาในกล่องเนาะ ก็จะมี บานพับ แล้วก็สกรูต่างๆนะครับ แล้วก็มีลิ่มไม้เนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยเนาะ โดยประกอบไอ้ตัว เป็นสลักอะครับ เป็นสลักเหล็กเนาะ ประกอบเข้าไปในรูนะครับ กดสักหน่อยแน่นๆหน่อยแล้วค้อนตอกเบาๆนะครับ ก็ประกอบทุกๆด้านนะครับ ที่มีรูกลมๆอย่างเงี้ย ผมดูตามแบบไปเนาะว่า เขาบอกให้ใส่เข้าไปเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวประมาณ ไขเพื่อดึงมันให้มันแน่นนะครับ ระหว่างไม้ด้วยกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ลิ่มไม้อะครับ เขาให้ ใส่ลงไปในรูแล้วมันจะมีรูอยู่ สำหรับใครที่ไม่เคยประกอบมันผมก็ ดูตามๆไปผมก็ไม่ค่อยเป็น ก็ตอกนะครับ ตอกเบาๆครับ มันไม่ต้องตอกสุดเนาะ ก็ใส่ตามรูที่เขามีมานะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเนาะ เวลายัดเข้าไปแล้วตอกเนี่ย ให้ตอกเบาๆ ไม่ต้องตอกแรงมากนะครับ ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการปรับตั้ง จะเห็นว่ามันจะมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราหมุนบานพับ เพื่อที่ตั้งให้การปิดเปิดอะ มัน smooth อะครับ ไม่ติดขัด ถ้าเราตั้งไม่ดีมันจะติดขัดนะครับ อันนี้คือการตั้งแล้ว smooth แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับในการต่อได้แต่มันรู้สึกว่ามันยังขัดๆอยู่นิดๆเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ มีเก้าอี้มาพร้อมนะครับ ครับสำหรับคนที่กำลังมองหา ชุดโต๊ะเขียนหนังสือนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากโฮมโปรถือว่า ผมประกอบแล้วรู้สึกว่าคุณภาพดีนะครับ ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ